สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านพบกับนวัตกรรมโครงการข้อเข่าเสื่อมเกิดง่ายสูงวัยควรรู้ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยค่ะ สแกนเลย
เป็นอะไรปวดเข่าอ่ะปวดเข่าเหรอคะเพิ่มเพื่อนเลยค่ะโครงการข้อเข่าเสื่อมเกิดง่ายสูงวัยควรรู้ เพิ่มเพื่อนเลยนะคะ อันคุณจะไม่เสียใจถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเรา
นี่นะคะ นวัตกรรมของเรา น้องข้าวนึ่ง หลังจากที่เราเพิ่มเพื่อนกับน้องข้าวนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้าหลักก็จะมีเมนูมาให้เลือกถึง หก เมนู เมื่อเรากดไปที่แต่ละเมนู น้องข้าวนึ่งก็จะทำการส่งข้อมูลเข้ามาในห้องแชทของเรา ซึ่งเมนูที่หนึ่งนั่นคือ การอธิบายความหมายของข้อเข่าเสื่อมเบื้องต้น เมนูที่สองนั่นคือ ปัจจัยที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อม เมนูที่สามนั่นคือ การรักษาข้อเข่าเสื่อม เมนูที่สี่นั่นคือ การชะลออาการของข้อเข่าเสื่อม เมนูที่ห้านั่นคือ การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โดยน้องข้าวนึ่งจะโชว์ทั้งคลิปออกกำลังกายและโปสเตอร์ออกกำลังกาย ซึ่งจะสามารถเปิดดูคลิปออกกำลังกาย และออกกำลังกายตามคลิปน้องข้าวนึ่งได้เลยค่ะ และเมนูสุดท้ายคือ การสอบถามข้อสงสัย หากท่านมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาในแชท จะมีแอดมินเข้ามาตอบคำถามของท่าน อีกทั้งยังสามารถพิมพ์ keyword สั้นๆ เช่น ปวดเข่า น้องข้าวนึ่งก็จะทำการส่งข้อมูล แหล่งเนื้อหาที่น่าเชื่อถือให้ท่าน สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ดังนั้นเราจึงทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตัวต่อโรคข้อเข่าเสื่อมได้ถูกต้องและเหมาะสม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ให้วิ่งไม่ใช่เหรอ
เอาเหรองั้นเดินไปก็ได้